คุณแม่สอน
สวัสดีค่ะ วันนี้ครอบครัวสุขสันต์ Club ก็มาซักเสื้อผ้าแล้วนะคะ ซักอาทิตย์ละครั้ง ประหยัด น้ำยาซักผ้า
แม่เราก็รอบนึงรอบนึง
หนึ่งอาทิตย์จะซักหนึ่งครั้ง
ทำน้ำวนต่อ
เสื้อผ้าเลอะมาก เสื้อผ้านักเรียนต้องซักมือนะคะ ซักเครื่องไม่ได้ เพราะว่า เลอะมาก ไม่รู้ไป เรียนหรือไปออกรบ
ไปเรียน
เสื้อผ้าเลอะขนาด ไปเรียนใช่ไหม
ไปเล่นด้วย
อย่างเลอะเลยครับ เสื้อสองตัวใช้เวลาซัก ประมาณเกือบ10 กว่านาที 15 นาที วันนี้เลิกเรียนมาก็มาซักเลย มันไม่ได้แช่ไว้ก่อนจะซักยากนิดนึงนะคะ
คุณแม่สายเลิกเรียนแล้ว
พี่ปันเลิกเรียน
คุณแม่สายเลิกเรียน
แม่เรียนจบแล้วแม่
ไม่แม่สายเรียนยังไม่จบเลย
แต่พี่ปันน่ะเรียน
พี่ปันจะบอกว่าการดึงดูดของหลุมดำนั้นเป็นอะไรที่ยากลำบากมากเลย โลกที่หมุนเร็ว พี่ปันจะมานำเสนอโลกที่หมุน ใกล้ๆกับหลุมดำมันจะหมุนเร็วมาก
เหรอ
ครับ
พี่ปันเก่ง พี่ปันจะ
พอมันหมุนเร็วเรื่อยๆ
เก่งเรื่องวิทยาศาสตร์
หลุมดำก็จะค่อยๆหมุนมวลลงเรื่อยๆโลกที่จะหมุนหลุมดำก็เริ่มหมุนช้าลง ตาม มันก็จะใกล้ๆของระเบิด ค่อยๆช้าค่อยๆช้าลง เพราะว่าโลกมันก็ต้องไปที่อื่นที่มันมีดาวอะ
อยาก นะครับ
ครับผม
วันนี้ FC ครอบครัวสุขสันต์ Club ได้ฟังวิทยาศาสตร์จากพี่ปันนะคะ พี่ปันจะมาเล่าเรื่องหลุมดำให้ฟังนะ
จากนั้นโลกก็เริ่มช้าลงช้าลงจนหลุมดำแตกออกมาเป็นเสียงๆถ้าหลุมดำไม่แตกมันก็จะหมุนอยู่แบบนี้
ใช่ไหม
ขนาดดวงอาทิตย์ที่มีมวลที่ใหญ่กว่าโลกก็ต้องหมุนตามเลย เพราะว่าการหมุนของทีนั้น ถ้าโลกหมุนตามดวงอาทิตย์ดวงอาทิตย์ก็จะนิ่งก็ดวงอาทิตย์จะไม่มีอะไรหมุนแล้ว
ดวงอาทิตย์มันหมุนไปเป็นไง
มันจะหมุนแค่ มันจะหมุนวงกลมแบบนี้ มันจะหมุนตามแรงโน้มถ่วงตัวเอง
มีเด็กมานั่งแช่น้ำอยู่ข้างๆนะคะ แต่ออกกล้องไม่ได้ เพราะว่า แต่งตัวไม่เรียบร้อย
ไม่รู้จะเป็นอย่างไร พี่ปัน ไอ้นี่หรอก
พี่ปันทำไมลูก
เพจไอของพี่ปัน ไม่รู้เป็นอะไรสร้างไม่ได้
สร้างได้ ก็เพจพี่ปัน Channel ไง ก็สร้างได้อยู่แล้ว
เพจใหม่อ่ะ
อ๋อ เพจใหม่มัน
นะคะติดอะไรก็ไม่รู้
สร้าง ติดเรื่องจรรโลงใจก็เลย
จะลงใจคืออะไรอ่ะ
คือเหมือนเป็นการโน้มน้าวให้คนอื่นเขามาติดตามเราไง มันไม่ดี เขาก็เลยให้ลบออก
เอาไป2 อาทิตย์ถึงเขาจะให้เข้าใหม่ใช่ไหม
ครับผม
ช่วงนี้คุณแม่สายดูคลิป
จะ เสียงแปรงผ้าจะดังนิดนึงนะคะ
ตุ่ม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 เสียงมันเป็นแบบนั้นตุ่ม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 
ใช่ไหม เสียงแปรงผ้าจะดัง อุ้ยอุ้ยอุ้ย เดี๋ยว
ขายโดนเก้าอี้ตุกกี้
โทรศัพท์แม่ร่วงลงน้ำก็พอดีไม่ได้ถ่ายคลิปพอดี
อดเอสมอเลย
ไม่ได้ถ่าย
ต้องมาขายของพี่ปา
ค่ะเดี๋ยวถ้า
แม่สายก็ไม่สามารถจะลงคลิปได้ต่อไปเพราะว่าแม่สายนั้นต้องมาลงคลิปของพี่ปัน แล้วคือถ้าโทรศัพท์อีกเครื่องนึงตกน้ำไปในเครื่องนี้โทรศัพท์ก็จะดับ
<laughs>
พอเขาทำแล้วดับแล้วเราเขาไม่สามารถทำคลิปได้ตลอดกาล แม้คนจะส่งคลิปมันก็ตามคลิปมันก็จะไม่ถึง
ใช่ไหม
โอ้ โทรศัพท์มันพังอ่ะ แต่คนอื่นก็จะเห็นเพจ
อ่ะ คุณพ่อมาปิดคลิปนะ สวัสดีค่ะ ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อพลาดคลิปใหม่ของเรานะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ